สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำปุ่มการใช้งานนะคะ ของกล้อง TOTAL Station ค่ะ ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM หกสองสอง อาร์ สี่ ค่ะ ค่ะ ปุ่มสีแดงนะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะคะ ค่ะ ปุ่มต่อไปนะคะ ปุ่มดาวนะคะ จะเป็นปุ่มการตั้งค่าต่างๆนะคะ เอฟ หนึ่ง อี ดี เอ็ม นะคะ จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ จะมีการตั้งค่าโหมดการยิงนะคะ เอฟ สอง นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนชนิดของเป้านะคะ เราสามารถเลือกแบบยิงกับแผ่นซีลสะท้อน หรือว่ายิงกับเป้าปริซึม หรือจะนอนกับปริซึมก็ได้นะคะ เอฟ สี่ ก็จะเป็นกด Enter แล้วก็ออกนะคะ ปุ่มต่อไปนะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มการหาค่าพิกัดนะคะ ซึ่งเราสามารถหาค่าพิกัดได้โดยกดที่ปุ่มนี้ได้ค่ะ ปุ่มเมนูนะคะจะเป็นปุ่มการเข้าโปรแกรมต่างๆนะคะ จะมีโปรแกรม Coordinate นะคะ โปรแกรม Layout นะคะ โปรแกรม อาร์ อี เอ็ม โปรแกรม เอ็ม แอล เอ็ม โปรแกรม Area ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มตัวเลขนะคะ แล้วก็ตัวอักษรค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ่มสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มการวัดระยะทางนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะวัดระยะนะคะ ก็กดที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้ได้ค่ะ ปุ่มสีเขียวนะคะ จะเป็นปุ่ม Enter ค่ะสำหรับเข้าการใช้งานต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะที่หน้าจอจะมีฟังก์ชันนะคะ จะมี เอฟ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เซตนะคะสำหรับเปิดฉากหามุมนะคะ เอฟ สอง Hold นะคะ ก็จะเป็นการล็อกค่าองศานะคะ H set ก็จะเป็นการกำหนดค่าค่ะ องศานะคะ เอฟ สี่ นะคะ เราสามารถเปลี่ยนไปที่เพจหน้า สอง ได้นะคะ จะมี Tilt Sensor นะคะ V เปอร์เซ็นต์ นะคะ R slash L ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ